สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมจะมาสรุปเลขเด่นเลขรองจากห้าสำนักกันนะครับ จะมีเดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ ไทยรัฐ ไทยราษฎร์ และมหาทักษา ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกห้า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลขเด่นคือ ห้า และ เจ็ด เนื่องจากเลข ห้า มีทั้งหมด ห้า ตำแหน่ง เลข เจ็ด มีทั้งหมด ห้า ตำแหน่งครับ เลขรองคือ หนึ่ง และ แปด เนื่องจากเลข หนึ่ง มีทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง และเลข แปด มีทั้งหมด สี่ ตำแหน่งเหมือนกันครับ ผมจึงนำเลขเด่นและเลขรองมาจับคู่ สาม ตัว จะได้เลข ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง แปด และ เจ็ด หนึ่ง แปด ครับ สอง ตัวจะได้เลข ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด และ หนึ่ง แปด ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ รวยๆ ถูกรางวัลใหญ่กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ